ผู้โชคดีมารออยู่แล้วใครจะโชคดีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่วันนี้มีผู้โชคดีแน่ๆซึ่งจะเป็นใครที่จะได้รับมอเตอร์ไซค์ลาย Limited Edition ไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
ล้านแรกแตกแล้วนี่คือโฉมหน้าของคนดวงดีที่ได้กลายเป็นเศรษฐีรวยล้าน
รู้สึกยังไงกรี๊ดเลยไหม
กรี๊ดครับ
กรี๊ดลั่นบ้านเลยเหรอ
ครับ
หลังจากได้ทองคำหนึ่งล้านบาทเนี่ยคิดว่าเราจะไปไปทำอะไร
เปิดร้านซ่อมซ่อมมอเตอร์ไซค์
หากคุณอยากกลายเป็นเศรษฐีรวยล้านแบบนี้เพียงส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสองมาลุ้นโชคเพราะล้านต่อไปเศรษฐีคนใหม่อาจเป็นคุณ
กลับเข้าสู่ช่วง
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
บอกคุณผู้ชมดังๆเลยว่าล้านแรกแตกไปเรียบร้อยแล้ว
แตกแล้ว
แตกแล้วแต่ว่ายังค่ะยังไม่หมดเพราะว่าเหลืออีกสองครั้งด้วยกันรวมมูลค่าสองล้านบาท
แล้วรางวัลเหล่านี้บอกเลยนะคะว่าจะช่วยให้คนไทยเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมันยกระดับชีวิตให้เป็นไฮเย็นขึ้นมาเลยทันที
โอ้โห
เป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นจริงๆนะที่เห็นผู้โชคดีได้พลิกชีวิตตัวเองแบบนี้ครับ
แต่ว่าคาราบาวแดงเนี่ยเขายืนหยัดอยู่คู่คนไทยด้วยการยืนราคาสิบบาทเท่าเดิม
โอ้โหแบบนี้เราก็ซื้อกันได้สบายๆ
ใช่
ซื้อมาแล้วฝามีค่าอย่าทิ้ง
นี่ไง
อ่าส่งเข้ามาร่วมลุ้นโชคกันส่งมากมีสิทธิ์มากนะจ๊ะ
ทั้งคาราบาวแดงและคันโซคูณสอง
อยากรู้ไหมว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับมอเตอร์ไซค์คันต่อไป
อยากรู้ครับ
อยากรู้งั้นเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลย
สาม สอง หนึ่งไปเลย เอาเร็วสิเร็วไวกว่านี้เร็ว สูงกว่านี้เยอะสูงกว่านี้ได้ยังได้ยัง ได้แล้ว ได้แล้ว
คุณอาทิตย์พ่อบาน
ยินดีด้วยค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครั
ลุ้นมากลุ้นมาก
บ
โชคดีจริงๆเลยนะ
อ่ะแล้วถ้าอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ต้องทำอย่างไรไปติดตามกติกากันเลยครับ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
เย้
ยินดีด้วยครับพี่น้องครับ
แจกทุกวันจริงๆสำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะคะใครยังไม่ได้ส่งรีบๆส่งเลยนะได้ทั้งฝาคาราบาวแดงและฝาคันโซคูณสองส่งมาด่วนๆยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากจ้า
นี่เขากำลังจะลุ้นล้านที่สองล้านที่สามกันต่อนะ
อ่า
ส่งมานะจะได้มีโอกาสเป็นลุ้นเป็นผู้โชคดี
อุ้ยขนลุก